วันนี้นะคะก็มาต้อนรับคุณภูอีกสักวันหนึ่งนะคะ มาแทนพี่หนูดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเป้
วันนี้เนี่ยมาพูดถึงเรื่องประโยคเด็ดที่เรามักจะได้กันนะคะ ตาม เอส เอ็ม เอส บ้างจดหมายลูกโซ่อะไรอย่างนี้ อยากมีรายได้เพิ่มไหมจะเริ่มยังไงดีอ่ะ
แงะแง
แหมคุณภูจะชักชวนให้เข้าไปขายตรงอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เออผมรอ moment นี้มานานแล้วคุณเป้ผมรอมานานแล้วเราคุยกันมาสองปีแล้วนะฮะได้เวลาอ่ะแหมพูดเล่นนะครับเอาล่ะไม่ใช่ไม่ใช่นะครับคืออยากจะบอกว่าอะไรพวกนี้เนี่ยก็เป็นการเริ่มต้นพูดที่ดีเพราะผมจะบอกว่าหลายครั้งเนี่ยมันไม่ได้ให้ความร่ำรวยผมไม่ได้พูดถึงการขายตรงนะครับแต่พูดถึงจดหมายลูกโซ่พูดถึง
ค่ะ โอ้โห ค่ะ ค่ะ
โฆษณาในอินเทอร์เน็ตเนี่ยทำรายได้หนึ่งสองหมื่นบาทต่อชั่วโมงนั่งหน้าคอมสามชั่วโมงอะไรเงี้ยนะครับอ่าโทษโทษนั่งอ่าสามหมื่นบาทอ่านั่งหน้าคอมสามชั่วโมงหรืออะไรพวกนี้เราจึงจะเห็นนะครับทีนี้พวกนี้มันมันยั่งยืนยากนะครับซึ่งผมจะมาอธิบายว่าทำไมนะครับอันดับแรกเลยเนี่ยผมจะบอกให้ฟังอีกครับว่าสิ่งที่เราจะคุยกันเนี่ยใช้ได้ทั้งกับงานประจำและงานไม่ประจำนะครับแล้วก็เป็นการเริ่มต้นนะคุณเป้ถ้าเกิดจะเอาไปต่อยอดเนี่ยก็เอาไปต่อยอดในแบบของตัวเองได้นะครับทีนี้ในอันแรกที่เราจะมาเรียนรู้กันคือเรื่องกฎ
ค่ะ ค่ะ
demand supply นะครับสมัยเราเคยได้ยินอยู่แล้วล่ะกฎของนะครับการที่มีคนต้องการสินค้านะครับหรือว่าคนต้องการอะไรบางอย่างแล้วก็มีคนที่ supply หรือว่าเอาสินค้านั้นนะครับไปให้คนอีกคนหนึ่งเป็นกลไกการตลาดง่ายๆนะครับทีนี้ผมจะเล่าอะไรให้ฟังให้มันดูลึกซึ้งขึ้นนะครับคริสเตียโนโรนัลโดนักบอลเนี่ยหลายคนก็รู้จักกันอยู่แล้วนะครับแต่หลายคนอาจจะไม่ทราบว่าค่าตัวของเขาเนี่ยคือยี่สิบล้านดอลลาร์นะครับอันนี้เยอะมากนะครับแล้วก็
ค่ะ
ถามว่าเขาเนี่ยค่าตัวเยอะขนาดนั้น เยอะกว่านักกีฬาอื่นๆหรือเปล่าอ่าเราลองมาดูนะครับอย่าผมได้ทราบมานะฮะว่า
อืม
สองสาม ปีที่แล้วเนี่ยแชมป์เยาวชนปิงปองประเทศไทยเนี่ยได้เงินรางวัลที่หนึ่งคุณเป้
ค่ะ
ห้าพัน บาท
โอ้ย
ซึ่ง ได้แล้วคือผมผม แหมผมนะ
ฝึกซ้อมค่าค่าจ้างโค้ชอะไรก็ก็หายไปหมดแล้วนะคะ
โอ้ยผมรู้สึกแย่มากแต่แน่นอนนะก็คือเป็นเยาวชนแล้วก็เป็นประเทศไทยด้วยแล้วก็เป็นปิงปองด้วยทีนี้
ค่ะ
ผมก็เลยจะพูดอย่างนี้ครับว่าทำไมถึงมาเล่าให้ฟังจำไว้นะครับว่ายิ่งคนคนหนึ่งนะครับเป็นที่ต้องการมากเท่าไหร่ คนคนนั้นจะยิ่งมีรายได้มากเท่านั้นพูดง่ายว่ายิ่งประชาชนยิ่งมีคนเนี่ยนะครับอย่างเช่นเอาอย่างเช่นคริสเตียโนโรนัลโดทำไมรายได้เขาเยอะเพราะคนดูบอลเนี่ยมันเยอะมากนะครับดูเยอะกว่าเยอะเยอะกว่าปิงปองเยอะหนึ่งสองคือดูกันไม่ใช่แค่ประเทศไทยแต่ทั้งโลกแล้วไม่ใช่แค่เยาวชนแต่ว่าเป็นทุกเพศทุกวัยทุกอายุถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีคนต้องการเขาเยอะแน่นอนว่าเขาก็ย่อมได้รายได้เยอะเหมือนที่ผมเขียนไว้ในหนังสืออย่างสมองเศรษฐีเนี่ยผมจะเทียบง่ายๆหลายคนบอกบ่นบอกว่าโอ้โหครูเนี่ยเป็นคนที่สร้าง
ค่ะ ค่ะ
เยาวชนสร้างเด็กของชาติไปในอาชีพสำคัญเงินเดือนน้อยน้อยทำไมดาราเนี่ยไปแบบนะฮะหมุนหน้าหมุนตัวสองสามทีโชว์หุ่นแป๊บเดียวได้เป็นแสนไม่แปลกครับเพราะว่าคนต้องการเขาเยอะไงเขาไปงานทีเงี้ยเขาดึงคนได้กี่คนอ่ะเขาดึงเงินเข้ามาที่งานได้เม็ดเงินเท่าไหร่แต่คุณครูไปที่งานอย่างเงี้ยผมรักคุณครูนะครับผมบอกเลยผมอยากสนับสนุนให้ครูมีเงินเดือนเยอะแต่นั้นไม่ใช่ประเด็นประเด็นคือผมถามว่าครูไปงานงานหนึ่งเนี่ยถามว่าจะดึงคนมางานนั้นให้เจ้าของงานเนี่ยได้รายได้เพิ่มเยอะแค่ไหนก็ไม่ได้เลยหรืออาจจะได้น้อยมากๆถูกไหมฮะอ่าเพราะฉะนั้นคุณต้องจำไว้ว่าโลกนี้มันไม่ได้ผิดหรอกครับแต่คุณต้องเข้าใจโลกถ้าคุณอยากได้รายได้เพิ่มคุณจะต้องอันดับหนึ่งนะครับเพิ่มดีมานด์ให้ตัวเองอันนี้สำคัญที่สุดเลยครับอ่าเพิ่มทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองเป็นที่ต้องการในตลาดมากขึ้นนะครับสมมุติว่าคุณทำในที่ทำงานเป็นพนักงานประจำทำยังไงก็ได้ให้บริษัทและองค์กรเนี่ยต้องการตัวคุณมากขึ้นหรือถ้าคุณขายสินค้าหรือทำอาชีพอิสระเหมือนกันครับอย่างผมเนี่ยเหมือนกันทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองเนี่ยเป็นที่ต้องการมากขึ้นอย่างณขณะนี้วินาทีนี้เลยเนี่ยอาจจะยินเสียงหึงๆเพราะว่าผมเนี่ยกำลังนั่งรถไปที่หัวหินนะครับนี่อยู่บนรถนะฮะอันเนี้ยถามว่าแต่ก่อนเนี่ยผมเป็นที่ต้องการขนาดนี้ไหมก็ไม่รายได้ผมก็น้อยกว่านี้เป็นสิบเท่านะครับหลายสิบเท่าด้วยเพราะว่าผมไม่ได้เป็นที่ต้องการแต่ทีนี้วิธีการก็คือว่าผมพัฒนาตัวเองนะครับด้วยการเรียนรู้นะครับที่จะเอาความรู้ใหม่ๆมานะครับทำให้ตัวเองเป็นคนพูดได้ดีขึ้นนะครับนำเสนอตัวเองสร้างแบรนด์ให้ตัวเองนะครับออกมาในสื่อสาธารณชนบ่อยๆสร้างฐานแฟนคลับให้เยอะถามว่าพอทำอย่างนั้นเกิดอะไรขึ้นคนก็จะเริ่มดีมานด์หรือต้องการตัวผมพอต้องการตัวผมผมสามารถเรียกค่าตัวได้แพงขึ้นอันนี้ก็เหมือนกันครับสำหรับทุกสายอาชีพอันดับแรกอันดับหนึ่งคุณเพิ่มคุณภาพตัวเองหรือยังนะครับโดยการอ่านหนังสืออ่าเข้าสัมมนาดีๆหาความรู้เพิ่มไปเรียนพิเศษเรียนคอร์สนู่นคอร์สนี่เป็นโค้ชนู่นโค้ชนี่หรือถ้าเป็นการผลิตสินค้าและทำธุรกิจสินค้าของคุณมีความพิเศษมีแบรนด์หรือว่ามีเป็นที่ต้องการมีคุณค่าเพิ่มขึ้นหรือยังถ้ายังรายได้เพิ่มยากแต่ถ้าเพิ่มแล้วอันนี้คืออันดับหนึ่งว่าคุณจะทำให้ตัวเองมีรายได้และเงินที่เข้ามามากขึ้นได้แน่นอนนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ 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 นะคะมีคุณผู้ฟังค่ะพิมพ์คอมเมนต์มาบอกว่าส่วนตัวผมคิดว่าการสร้างรายได้เพิ่มคือการที่เราจะต้องมีอาชีพมากกว่าหนึ่งอาชีพคือมีอาชีพหลักและมีอาชีพเสริมนอกจากนั้นก็ควรจะรู้จักการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ปล่อยให้สินทรัพย์สร้างมูลค่าในตัวเองครับสิ้นเดือนเราก็รับเงินจากงานหลักงานเสริมก็ได้ประจำวันอันนี้เป็นความคิดเห็นของคุณผู้ฟังคุณภูว่าไงบ้าง
อ้าวเหรอโอ้อันนี้ดีนะครับคือผมบอกเลยว่าแน่นอนครับถ้าเราทำงานหนักกว่าเดิมหรือทำอาชีพมากกว่าเดิมไม่มีทางที่รายได้เราจะไม่เพิ่มนะครับมันมันคงเป็นไปได้ยากมากแต่แต่แต่ให้ระวังนิดนึงครับต้องขอบคุณคนที่พิมพ์แต่ระวังนิดนึงว่า บางทีเนี่ยการทำงานหนักไม่ได้เป็นการทำงานดีนะครับ work hard ไม่ใช่ work smart นะครับผมบอกเลยถามว่าทำไมอาคุณสังเกตดูดีๆพนักงานในโรงงานนะครับเขาทำงานวันละแปดชั่วโมงบางคนทำ โอ ที สิบสองชั่วโมงนอนไม่ได้นอนด้วยซ้ำแต่เงินเขาน้อยมากนะครับแต่คุณไปดูอ่ะอะไรเนี่ยผมบอกให้อย่างอาชีพสมมุติว่าทนายอย่างเงี้ยอ่ะบางทีทนายก็ทำงานหนักน้อยกว่าพวกนี้นะครับทนายเขาไปพูดโดยให้คำปรึกษาแค่ชั่วโมงเดียวแต่รายได้เขาเท่ากับคนเหล่านี้ทำทั้งอาทิตย์หรือหมอหรือดาราอะไรก็แล้วแต่ที่ผมบอกนักร้องนักร้องเนี่ยครับเพราะอะไรนี่ไง
ค่ะ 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 อืม
demand เนี่ยครับคุณอย่าทำงานหนักจนลืมกฎของ demand ให้ทำงานนะครับฉลาดขึ้นดีกว่าไม่งั้นคุณจะเหนื่อยมากเกินไปทำงานฉลาดขึ้นคือไม่ใช่แค่ทำหลายอย่างแต่เลือกเอาอย่างที่จะเพิ่มคุณค่าให้กับตัวคุณและเพิ่มความต้องการให้กับตัวคุณนะครับความต้องการที่คนอื่นมีมีต่อตัวคุณเนี่ยให้มากขึ้นนะครับหรือถ้าไม่ใช่งานก็คือการผลิตไม่ใช่ว่าโอ้โหตอนนี้ผลิตหนึ่งอย่างอยากรวยขึ้นผลิตไปห้าอย่างตั้งแบบห้าบริษัทสร้างแฟนเพจ Facebook ขึ้นมาห้าอันอันนี้ผมเคยเห็นแล้วไม่รุ่งครับสู้คนที่ทำแฟนเพจ
ค่ะ
Facebook หรือเว็บไซต์แค่อันเดียวไม่ได้ถ้าเกิดคนคนนั้นเนี่ยโฟกัสว่าสินค้าหรือตัวเองเนี่ยนะครับสิ่งที่ตัวเองให้สังคมเนี่ยจะมีความพิเศษแตกต่างและทำให้คู่แข่งสู้เขาไม่ได้ได้ยังไงแบบนี้จะเดินกว่าเชื่อผมนะครับ
มานะคะเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อค่ะ มาคุยกันต่อนะคะแน่นอนค่ะชีวิตคนเรามันก็อยากมีการพัฒนารายได้ก็ต้องมีการเพิ่มพูนกันบ้างนะคะแต่ทีนี้คุณภูก็ได้ชี้มาแล้วว่าทำตัวเราเนี่ยให้เป็นดีมานด์นะคะคืออุปสงค์ความที่เราเนี่ยเป็นที่ต้องการของคนหมู่มากหรือไม่เพราะส่วนมากคนที่แบบเออไปโผล่งานแป๊บเดียวแล้วได้เงินเยอะแสดงว่าเขาก็ต้องมีศักยภาพอะไรในตัวรวมถึงเป็นที่ต้องการของตลาดนั่นเองนะคะต่างกับอาชีพที่อาจจะทำเยอะหลายชั่วโมงหนักหน่วงแต่อาจจะไม่ได้ใช้ความสามารถแบบว่าที่โดดเด่นมากคือสมมุติ โรงงานนะคุณภูเนาะ
อืม
อ่าบรรจุอะไรสักอย่างแหละในกระป๋องแล้วเขาไล่คุณออกเขาก็ต้องหาคนใหม่มาแทนได้เพราะว่าทักษะของงานนั้นมันทำได้ง่ายถูกไหมคะ
โอ้โหเป๊ะครับนี่เลยผมสรุปไว้เป็นคำคำนี้เลยครับก็คือว่าหากคุณแทนหากคุณถูกแทนที่ได้ง่ายรายได้จะน้อยลงเสมอนี่ของจองนะครับหมายความว่านี่นี่คือจะเอาไปใช้ได้ทุกเรื่องคุณสังเกตสิครับว่างานที่ได้เงินเดือนสูงที่สุดในโลกทุกงานอ่ะคืองานที่แทนที่ได้ยากอย่างเช่นว่าอ่าสมมตินะฮะกลับขึ้นไปขั้นหนึ่งก็เป็นแพทย์อย่างเงี้ยแพทย์ก็ยากต้องเรียนสูงต้องเรียนยากแพทย์หายไปคนหนึ่งก็ไม่ใช่ว่าโอ้โหจะมีแพทย์ใหม่มาแทนได้ง่ายขนาดนั้นมีครับแต่ว่าเก่งๆยากนะครับดารานักฟุตบอลเนี่ยใครจะแทนคริสเตียโนโรนัลโดได้ผมถามจริงยากมากนะครับยากมากไมเคิลจอร์แดนหรือว่าอ่าอย่างเช่นกัปตันอย่างเงี้ยนักบินก็ได้เงินเยอะเพราะว่านักบินหายไปคนนี่กว่าจะผลิตอีกคนนี่ยากนะฮะอ่าหรือที่นี่เงินเงินเดือนเยอะสุดในโลกคือใครครับพวกเจ้าของธุรกิจหรือ
ค่ะ
ซี อี โอ เพราะอะไรเพราะว่าคนเหล่านี้หายไปทีบริษัทเจ๊งไงครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยสังเกตไหมฮะว่าเวลาเราอยากให้ตัวเองนะครับอย่าลืมนะฮะถูกแทนเอ้ยอยากให้ตัวมีรายได้เยอะต้องทำยังไงก็ได้ให้เราถูกแทนที่ได้ยากแล้วถามว่าจะเริ่มต้นยังไงนี่เลยครับอย่าทำงานเหมือนเครื่องจักรให้ดูให้วัดตัวเองอย่างนี้ครับยิ่งเราทำงานเหมือนเครื่องจักรมากเท่าไหร่จำไว้เลยครับว่านั่นแหละเราจะยิ่งถูกแทนที่ได้ง่ายและรายได้จะน้อยเพราะฉะนั้นเวลาที่เราไม่อยากถูกแทนที่ด้วยเครื่องจักรเราต้องใช้สมองให้มากขึ้นวิ่งงานของเราเนี่ยเป็นงานที่ ถูกเครื่องจักรนะครับมาทำแทนได้ง่ายเนี่ยนะครับอันนั้นเราจะต้องพัฒนาคุณภาพตัวเองให้ไปให้ใช้สมองมากขึ้นถึงขนาดนี้เลยครับเพราะพบว่า ไอ บี เอ็ม นะครับเขาทำ survey ของ ซี อี โอ ในบริษัทที่รวยที่สุดห้าร้อยบริษัทของโลกนะครับเขาพบว่าอันดับหนึ่งของคุณสมบัติของ ซี อี โอ ที่มีเหมือนกันหมดเนี่ยคือความคิดสร้างสรรค์นะครับหรือ creativity เนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวแล้วก็ต่อจากนั้นนี่ก็จะเป็นพวกอย่างอื่นนะฮะไม่เกี่ยวกันความซื่อสัตย์บ้างอะไรบ้างนะครับความถ่อมตนอะไรอย่างนี้แต่ว่าผมจะบอกงี้ครับว่าเราเนี่ยต้องพัฒนาตัวเองเป็นนักแก้ปัญหานักสร้างสรรค์เพราะเครื่องจักรและคนธรรมดาเนี่ยจะแก้ปัญหาและสร้างสรรค์ไม่ได้นะครับไม่ว่าเราจะทำงานอะไรก็แล้วแต่หรือผลิตสินค้าอะไรก็แล้วแต่สินค้าเราต้องถูกคู่แข่งหรือถูกคนอื่นแทนที่และแย่งที่ได้ยากอย่าลืมนะครับถ้าเรายังทำอะไรเหมือนคนอื่นเราก็จะต้องยืนในจุดที่ไม่มีใครเห็นนี่ของจองอีกหนึ่งรอบนะครับเพราะฉะนั้นผมจะให้ไปอย่างนี้ครับว่าอีกอันหนึ่งนะครับก็คือว่าคุณเนี่ยจะต้องเสพสิ่งดีๆสม่ำเสมอเพราะการเสพสิ่งดีๆเนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยพัฒนาตัวเองได้ง่ายมากและอย่าลืมครับว่าคุณเนี่ยไม่ได้ได้เงินตามเวลาในการทำงานนะครับ คุณได้เงินตามคุณค่าที่คุณสามารถสร้างได้ภายในเวลานั้นโอ้โหนี่ต่างกันมากครับไม่ใช่ว่าคุณทำเวลานานแล้วจะได้เงินเยอะแต่ถามว่าจริงๆแล้วเงินมาจากไหนมาจากคุณคุณค่าของคุณครับที่คุณสร้างได้เขาให้เวลาคุณมาเท่านึงแล้วคุณสร้างคุณค่าได้มากเท่าไหร่คุณก็ได้เงินตอบแทนจากประชาชนหรือคนที่จ่ายเงินคุณมากเท่านั้นฉะนั้นจิมรอนเนี่ยนะครับเขาจึงสอนไว้เมื่อกี้ก็คำพูดจิมรอนนะฮะแต่ผมเอามาแปลจิมรอนเขาสอนว่าให้คุณเนี่ยจงทำงานหนักเพื่อสร้างตัวเองมากกว่าทำงานหนักเพื่อสร้างงานบางคนจะไม่เข้าใจตรงนี้นะครับผมต้องอธิบายนิดนึงหมายความว่างานของคุณอ่ะต่อให้คุณทำดีแค่ไหนอ่ะ คุณก็อาจจะเปลี่ยนงานหรืออาจจะเปลี่ยนสินค้าอย่าไปมุ่งแค่งานแค่สินค้าอย่างเดียวใช่คุณต้องทำให้มันดีแต่สิ่งที่มันต้องดีกว่านั้นคือตัวคุณเองครับตัวคุณเองที่เป็นคนที่มีคุณภาพมากขึ้นฉลาดมากขึ้นมั่นใจมากขึ้นหัวไวมากขึ้นสร้างสรรค์แก้ปัญหาเก่งมากขึ้นเพราะถ้าตัวคุณเองดีคุณอยู่ที่ไหนรายได้ก็เยอะแต่ถ้าคุณเก่งแค่ทำงานนั้นหรือสร้างสินค้านั้นอย่างที่บอกคุณเป็นโปรมากเลยด้านการพับของใส่ห่อหรือว่าเป็นโปรมากเลยด้านการรับโทรศัพท์โอเปอเรเตอร์ใช่คุณเก่งมากแต่รายได้คุณก็ไม่เยอะหรอกครับเพราะตัวคุณเองอ่ะตัวคุณเองอ่ะไม่ได้มีคุณภาพที่เยอะพอที่จะทำให้สร้าง demand แล้วเป็นที่ต้องการและถูกแทนที่ยากงั้นอันนี้จำไว้นะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายที่จะฝากไว้ก่อนที่จะรับสายผู้ฟังนะครับก็คือเรื่องการสร้าง จำไว้ว่าเสพอย่างเดียวไม่พอต้องสร้างทุกอย่างที่เป็นรายได้ที่จะเข้ามาหาคุณครับไม่ได้เกิดจากการเสพแต่เกิดจากการที่คุณสร้างอะไรบางอย่างไม่มีใครรวยจากการดูละครสิบ แปดชั่วโมงต่อวันแต่มีคนรวยจากการสร้างหรือเขียนบทละครหรือเล่นละครแปดชั่วโมงต่อวันฉันใดก็ฉันนั้นไม่มีใครรวยนะครับจากการนั่งเล่นเกมโปเกมอนโกะเนี่ยไปสมมุติว่าสิบชั่วโมงต่อวันยกเว้นคุณจะขายตัวละครนั้นแต่นี่คือประเด็นผมเลยถ้าคุณขายตัวละครน่ะนั่นแหละครับก็คือการสร้าง value ให้กับตัวเองหรือสร้าง value ให้กับ market หรือถ้าเกิดคุณสร้างเกมวันละสิบชั่วโมงต่อวันก็มีสิทธิ์ที่คุณจะรวยเป็นมหาเศรษฐีได้และผมเห็นมาเยอะแยะแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยจำไว้ว่าถ้าคุณอยากมีรายได้เพิ่มนะครับอย่าเสพวันๆอย่าเสพอะไรเยอะมากให้เน้นสร้างให้มากกว่าเสพครับสร้างอะไรก็ได้ที่จะสร้างคุณค่าให้กับ market ดูอย่างแจ็คหม่าเงี้ยนะครับสร้างเว็บไซต์อาลีบาบาหรือว่าคุณแป้งนวลพันธ์อย่างเงี้ยที่ตอนนั้นเขาไปที่ฝรั่งเศสแล้วเขาเห็นว่าเอ้ย Hermes เนี่ยเป็นกระเป๋าที่แต่ก่อนเนี่ยคนไทยต้องบินไปซื้อมันยากเขาก็เลยสั่งมาจากเมืองนอกมาให้คนไทยแทนทุกอย่างที่ตอบโจทย์คนคือการสร้างคุณค่าให้คนเงินเนี่ยคือสายธารนะครับที่จะไหลไปตามความต้องการของคนเสมองั้นดูให้ดีว่าคนต้องการอะไรมีปัญหาอะไรบนโลกใบนี้คุณแก้ปัญหานั้นได้เมื่อไหร่เมื่อนั้นรายได้คุณเพิ่มและรวยขึ้นแน่นอนไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรนะครับ
ค่ะสำหรับคุณผู้ฟังนะคะที่ฟังแล้วเนี่ยอยากจะโทรมาขอ ความคิดเห็นนะคะขอคำแนะนำอะไรยังไงนะคะหรือว่าจะมาแชร์ในมุมที่คุณเนี่ยได้ประสบความสำเร็จมาแล้วแล้วก็รายได้เพิ่มจริงๆนะคะขออะไรที่เป็นประโยชน์นะคะไม่เอาแบบว่ามาชักชวนเข้าวงการธุรกิจอย่างนี้ไม่เอานะคะเอาแบบว่ามาแชร์อะไรที่เป็นประโยชน์กันโทรมาค่ะศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า หนึ่ง แปด สี่ สามค่ะ We love to share. สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะชื่อคุณอะไรคะ
อ่าชื่อคุณเหนือค่ะ สวัสดีค่ะคุณปูเป้
ค่ะสวัสดีคุณเหนือด้วยนะคะแล้วคุณภูอยู่ในสายกันมาเอาล่ะมาคุยสิคะว่าคุณเหนืออยากจะมาแชร์อะไรกัน
ค่ะ คือเหมือนอยากปรึกษามากกว่าค่ะ เพราะว่าตอนนี้คือตัวเองอะเจอปัญหาคือเมื่อก่อนก็เป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกสองคนสามีก็ไปทำงาน ก็สามีก็คือเป็น manager อยู่บริษัทดังบริษัทหนึ่งอะนะคะในย่านบางปะอิน เสร็จแล้วตามแผนเนี่ยก็คือเราเป็นแม่บ้านเราก็มีรายได้จากการขายตรงนิดๆหน่อยๆไม่ได้ซีเรียสมาก แต่วันหนึ่งมันโป๊แตกตรงที่ว่า เรา plan เอาไว้อีกห้าปีสามีจะจะจะเกษียณแต่บังเอิญบริษัท lay off ก่อนที่ plan เอาไว้ตอนที่เขาออกมาเราก็มีหนี้ติดตัวมาเล็กน้อย <laughs> ก็ณตอนนี้คือเหมือนเขาเขาเองเขาก็รู้สึก
ค่ะ
fail รู้สึกแย่ที่ว่าคือคือเหมือนเขา ทุ่มเทกับบริษัทมาสิบกว่าปี ประมาณสิบแปดปีได้แล้วคือเอ๊ะทำไมบริษัททำกับเขาแบบนี้เขาเป็นเหมือนเป็นเป็นคนบุกเบิกบริษัทนี้มาตั้งแต่เข้ามาในประเทศไทยประมาณนั้นนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกเฮ้ย อะไรนะ บอสเขาก็พูดมาคำนึงว่าบริษัทเขาทำธุรกิจไม่ได้ทำการกุศล
อ๋อ
ซึ่งพอหลังจากที่เขาออกมาเขารู้สึกเขาเฟลมากแล้วเขาแบบ ไม่อยากไปหางานที่ไหนแล้วเขารู้สึกเขาแย่มากเขารู้สึกเขาอายเขา เขาแบบเฟลเขาอยู่คือเขาจมไปประมาณสามเดือนกว่าเราจะขุดเขาขึ้นมาได้นะคะแล้วทีนี้คือเขาทิ้งภาระทุกอย่างมาแบบเฮ้ยฉันไม่ทำอะไรแล้วนะเธอเป็นคนจัดการหมดแล้วเราก็มานั่งเฮ้ย อะไรภาระเดือนเกือบแสนฉันจะทำยังไง
ค่ะ
ฉันจะเอาตัวเองรอดไปได้ยังไงเธอคือเขาไม่มีไอเดียอะไรเลยเราก็พยายามช่วงนั้นที่ออกจากงานเราก็จะมีเงินติดมาพอพอสมควรนะคะแต่คือไม่ได้เยอะมากแต่ด้วยหนี้ที่มันยังมีเราก็ผ่อนใช้หนี้ไปเรื่อยเสร็จแล้วเงินมันก็ล่อยหลอล่อยหลอเราก็มองหาธุรกิจที่ทำตลอดเวลาฉันจะทำอะไรอ่ะฉันจะทำอะไรพอจะไปทำขนมปังก็เฮ้ยเราเราไม่ไม่เคยเรียนรู้เรื่องขนมปังเลยแล้วเราจะทำเราจะรอดไหมจนท้ายที่สุดพอวันที่เงินในบัญชีเหลือหลักแสนเราไปเห็นธุรกิจนึงซึ่งมันฉุดไอเดียขึ้นมาแค่คือมันเหมือนคนหมดหนทางอะนะ แค่สองวันคิดแล้วก็ทำเลยแล้วคือตอนนี้เหมือนว่ามันอยู่ตัวจากไอ้ธุรกิจที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อนก็คือเป็นการขายพวกเครื่องดื่ม ก็คือไปนั่งคุยพอดีเรามีโอกาสได้คุยกับพี่คนนึงแล้วก็แบบ พี่ตลาดพี่เต็มหรือยังหนูอยากมาเปิดร้านแนวเนี้ยเขาบอกเอาได้คือแค่สองวันเองมันไม่ได้อยู่ในธุรกิจที่ plan เอาไว้เลยแต่ตอนนี้ยอดที่มันเริ่มเห็นคือมันเริ่มเห็นบ้างแต่มันมันมันยังเป็นสัดส่วนที่น้อยกับกับเงินรายได้ที่เราต้องการค่ะก็เลย
ค่ะ
ตอนนี้ดิฉันก็พยายามจะคิดว่าจะทำอะไรดีอ่ะจะทำยังไงครอบครัวจะไปรอดไหมเพราะคือต้องเลี้ยงปากท้องถึงห้าคนแล้วยังมีหนี้ที่ต้องชำระอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากจะขอคำปรึกษาคุณครูสักนิดนึง
ค่ะ
อืม
นะคะเชิญเชิญคุณปูเลยค่ะ
ค่ะ
ได้เลยคุณเหนือนะฮะเอ่อชื่นชมชื่อก่อนนะฮะชื่อชื่อเท่ดีนะครับไม่เคยได้ยินชื่อนี้ แล้วก็
ค่ะ
จะบอกว่าอันดับแรกสำคัญที่สุดเลยก็คือว่าผมจะไม่มาพูดอย่างละเอียดเรื่องการปลดหนี้ที่นี่เพราะว่าเคยพูดไว้แล้วเดี๋ยวคุณเหนือเข้ามาใน Google ก็ได้ครับแล้วก็พิมพ์คำว่าขุนเขาเว้นวรรคหนี้นะครับหรือขุนเขาเว้นวรรคปลดหนี้นะฮะมันจะมีที่ผม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
พูดไว้เรื่องนี้ละเอียดมากนะครับแบบเนี่ยคุยกับคุณปูเป้นี่แหละนะครับแล้วก็เอาไป
ค่ะ
ขุนเขาวักแล้วก็หนี้หนี้สินเนี่ยนะคะ
ใช่
อ๋อ
เลย
ค่ะค่ะ
ใช่ใช่แล้วก็เป็น keyword รับรองว่าจะขึ้นมานะครับแล้วก็ลองเอาไปฟังรับรองสองตอนนี้จะช่วยได้เยอะมากเพราะผมพูดละเอียดมากอันนั้นที่หนึ่งอันที่สองนะครับก็คือจะบอกเรื่องอ่าความสุขก่อน
ค่ะ
ก็คือเวลาที่เราเห็นสามีกับเราเป็นอย่างเงี้ยจริงๆแล้วโอกาสทางธุรกิจเนี่ยมันไม่ได้หายากเท่ากับการที่เราจะอยู่ยังไงอย่างมีความสุขณตอนนี้นะครับซึ่งวิธีการก็คือว่า
ค่ะ
ผมอยากแนะนำให้คุณเหนือเนี่ยโฟกัสกับสิ่งดีๆนะครับอย่างเช่นผมอยากให้ไปบอกสามีว่าอย่างน้อยเนี่ยที่เขาอยู่ตรงนั้นมาถึงเขาจะถูก lay off แล้วก็รู้สึกแย่อะไรเงี้ยแต่เขาเนี่ยไม่เป็นคนซื่อสัตย์สุจริตเขาไม่ได้โกงเขาไม่ได้ทำอะไรไม่ดี
ค่ะ
แล้วเรื่องราวนั้นที่จริงอ่ะจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนทุกคนได้ที่เขาจะสมมุติว่าจะไปทำงานที่อื่นหรือแม้แต่พนักงานในบริษัทอ่าเนี่ยนะครับเครื่องดื่มที่กำลังทำอยู่หรือใครที่จะมาเป็นลูกน้องหรือแม้แต่ลูกค้าของเราเนี่ยนะครับเรื่องราวเนี่ยผมแนะนำว่าให้สร้างเป็นเหมือนกับเป็นแบรนด์ไม่ใช่เป็นแบรนด์เขาเรียกอะไรเป็น story อ่านี่ศัพท์ทางธุรกิจเขาเรียกว่า story ของเราคนจะได้ประทับใจและอยากสนับสนุนเราคุณเหนือรู้ไหมว่าหลายคนเนี่ยที่จะเดินขึ้นมาได้เพราะว่าแบรนด์หรือว่าสินค้าเขาอ่ะมันมี story อยู่เบื้องหลังอย่างเช่นแม่กิมไลท์อย่างเงี้ยแน่นอนครับขนมแม่กิมไลท์อร่อยใครๆก็ชอบแต่เพราะ story ของเขามันสู้ชีวิตไงมันแบบเขาไม่ท้อเขาโดนวิกฤตแล้วเขาลุกขึ้นมาได้เขามีความตั้งใจไม่ถูกเหยียดหยามดูถูกแล้วสามารถจะพลิกมันขึ้นมาอะไรเงี้ยคนแบบประทับใจโอ้ my god แบบอยากจะสนับสนุนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหรือจ็อกแจ็คมงแจ็คหมาอะไรก็แล้วแต่ที่ผมพูดถึงเมื่อกี้ story เขามันน่าสนใจนั้นผมบอกว่า story ที่จะน่าสนใจเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากชีวิตที่สบายครับมันต้องเกิดจากชีวิตแบบที่คุณเหนือกับสามีเผชิญนี่แหละแบบอยู่ดีเนี่ยแหละอย่างที่บอกถูก lay off เป็นหนี้ดูแลลูกห้าคนอะไรเงี้ยเอามันมาสร้างเป็นความสู้ชีวิตแล้วเอาสิ่งเนี้ยไป inspire นะครับคนลูกค้าสร้างแฟนเพจหรือว่าคอยบอกคนที่มาเป็นลูกน้องเราให้เขารู้สึกดีนี่ผมเลยบอกว่าวิธีการพลิกวิกฤตเป็นโอกาสที่หนึ่งทำแบบนี้นะครับส่วนอันที่สองนะครับผมจะแนะนำเรื่องการตอบโจทย์คนนะครับคืออย่างนี้เวลาที่ผมพูดเรื่องธุรกิจเนี่ยผมจะบอกว่าโอกาสทางเอ้ยทุกทุกความหงุดหงิดนะครับคือโอกาสทางธุรกิจที่ดีที่สุดหมายความว่าคุณเหนือผมอยากให้คุณเหนือเนี่ยคอยมองหาว่าคุณเหนือจะแก้ปัญหาให้คนได้ยังไงปัญหาเรื่องเครื่องดื่มนี่แหละนะครับอย่างเช่นว่าคนบอกว่าไอ้นี่มันอ้วนไปมันหวานไปหรือว่าเครื่องดื่มแบบนี้มันไม่มีแล้วเราหรือมีอย่างเช่นน้ำมะพร้าวน้ำมะพร้าวมันมีแต่ว่ามันไม่สามารถที่จะเอาพกไปที่ต่างๆได้เพราะมันใหญ่อะไรอย่างนี้นี่ผมพูดขึ้นมาเล่นๆนะครับแต่ประเด็นเนี่ยคือจะบอกว่าคนทุกคนที่ร่ำรวยและปลดหนี้ขึ้นมาได้เนี่ยเพราะว่าเขาหา ความพิเศษของตัวเองเจอในการตอบโจทย์คนนะครับ อย่างเช่นคุณทิมพิธาที่ผมเคยเล่าให้ฟังเรื่องการปลดหนี้น้ำมันรำข้าวนะครับหรือว่าคุณโชคบุญกุลเนี่ยเขาก็สร้างแบรนด์ให้กับตัวเองครับทำให้ตัวเองโดดเด่นแล้วตอบโจทย์คนในเรื่องการท่องเที่ยวส่วนอีกคนก็ตอบโจทย์คนในเรื่องน้ำมันรำข้าวนะครับถ้าผมจำไม่ผิดทำได้แกจิ้งให้ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเหนืออย่าลืมไปเสพสิ่งดีๆเยอะๆนะครับอพอเสพสิ่งดีๆแล้วอย่าเสพติดการเสพแต่ให้นำมันเนี่ยมาสร้างมาทดลองค่อยๆทำไปแล้วอย่าลืมไปฟังเรื่องการปลดหนี้และมีเรื่องอื่นๆนะครับไปฟังดูแล้วก็ถ้าอยากมานะครับจะไปเข้าสัมมนาหรืออะไรด้วยก็ได้นะครับผมก็มีของผมวันที่ยี่สิบเก้าตุลาเข้ามาดูได้นะครับถ้าอยากจะมามันก็ใกล้จะเต็มแล้วแต่ประเด็นก็คือว่าอย่าลืมเสพสิ่งดีๆสร้างสิ่งดีๆพยายามมีความสุขแล้วคุณ เหนือจะสามารถประสบความสำเร็จแล้วก็สร้างธุรกิจนี้ให้ดีได้แน่นอนนะครับ
นะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ
พยายามค่ะจะพยายามให้ถึงที่สุดค่ะ
สู้ๆค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณถุยคุณปูเป้
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ยินดีครับ
We love to share.